ผักไหมจ้า สิบบาทเลยนะจ๊ะ ผักสดๆไหมจ๊ะ
มันเลยขาดมันก็เลยขาดไป
บ่ได้มาค่ะสี่โมงนะ
กล่องละห้าสิบค่ะยี่สิบห้าบาทแบ่งไป
เอาอันนี้นะคะ
เอา ขายไงฮะอันนี้กล่องเท่าไหร่
อันนี้กล่องละห้าสิบค่ะ
เอากล่องหนึ่ง
กล่องละห้าสิบจ้า อะไรนั่งอะไรไหนคะมา เอาอีนุชนี่มันยังออกในสวนมาหามันมา เราเคยไปเคยมาเนาะเราเห็นเนาะ เอาหัวเอาหลัง
ไอ้เป้มันบอกว่า
ทำไมไม่เดินมาล่ะ เอ้า
ได้ยืนคุยได้ไหมทำอยู่เมืองไก่กันยังห้องเฮา
เอาแบบที่ติดแล้วไม่ขาดอ่ะ
นี่ไง
นั่นแหละ
ก็ได้นะ
เป็นแบบคีบนะ
เออคีบเลยดี ถามก่อนกี่บาท
ร้อยเดียวจ้ะตัวนะ เบอร์ละสีสีละเบอร์ เบอร์จะไม่ซ้ำกัน
เบอร์อะไรเท่านั้น ได้เหรอ เหมือนจะไม่ได้เลย แต่มันจะเป็นสองเก้า
รองเท้าผู้หญิงอยู่แล้วตัวนั้นสามหกถึงสามสิบเก้า
ได้ไหม เบอร์สีน้ำเงินสาม สีดำ
เอาเบอร์ที่ใส่ได้ค่ะตัวนี้ มันจะเลือกได้แค่เบอร์ค่ะรองเท้าพวกราคาร้อย
อืมตัดให้หน่อย
ใส่เลยไหม
เอาถุงใส่มาด้วยนะไป
ขอถุงใบหนึ่งได้ไหมคะ โอ้ย ถือไปเอ๋ออืมมันเข้าไม่ได้
แบตยังไม่หมดอ่ะ
ดูไม่ได้
มา
เฮ้ย อืม
พ่อคนตก ก้อนเดียวบอกคะ
ส่วนมากก็ซื้ออยู่ฟาร์มก็ โลสองบาทสามบาท
ไอ้กินลำไยก็อิ่มแล้ว
อืมฟักทอง
ข้าวเรียนได้เลยจ้าสุกแล้วของคนนี้
ไอพี่ปายมันมีตำอันนี้ด้วย
จ้ามีปลามีไทยมีลาวจ้าเอาไหน
อยากกินเนาะ จานเท่าไหร่ฮะเนี่ย
จานละห้าบาทจ้า สิบบาทคิดสวนเลย
ถูกไหม
อันนั้นสิบบาท
อันนี้ดีกว่า
อ่า
อันนี้ชุดชุดตำไทยนะแม่
จ้าอันนี้ตำไทยตำป่าจ้า
เอาเอาไหม ตำไทย
ตำไทยก็อร่อยนะ สามสิบครับ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สิบบาทจ้า
โอ้ขาดูดิ น่าไปทำอันนั้นมากเลย น่าไปทำน้ำพริกมากเลยเนี่ย เอ้ยสวยอ่ะ นี่บัก ตรงนี้มีอะไรบ้างอ่ะ เอาฟักดีกว่า นี่นะ
ลูกละยี่สิบสองลูกสามห้าสามลูกห้าสิบได้ค่ะ แบบปอกไว้ก็มีนะคะ
ว่าผัดเขาดำหน้าดำหน้าลอยหรือมันดำหน้าตั้ง
เอาไหม